ห้า อันดับพระปิดตายอดนิยมชุดที่ สามสิบเจ็ด หนึ่ง พระปิดตาสารพัดนึกหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ราคาหลักพันขึ้นไป สอง พระปิดตาเม็ดกระดุมหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ราคาหลักพันขึ้นไป สาม พระปิดตาหลังตะแกรงหลวงปู่เหมือนวัดกำแพงจังหวัดชลบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ราคาหลักพันขึ้นไป สี่ พระปิดตาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ห้า พระปิดตาหลังท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อสูงวัดชีปะขาวจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ